เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทร พิมเสน จงหาพหุนามที่เมื่อหารด้วย x กำลังสองบวก 3x แล้วได้ผลหารคือ x กำลังสองลบ1และเหลือเศษคือ x ลบ1นะครับ ข้อนี้เกี่ยวข้องกับการหารพหุนามนะครับที่จริง concept ของการหารพหุนามเนี่ยมันคล้ายๆกับการหารเลขทั่วๆไปเลยแหละนะครับก็คือยังไง คือโจทย์บอกว่าอย่างนี้โจทย์ว่ามันมีพหุนามตัวหนึ่งนะครับ พหุนามตัวหนึ่ง เป็นพหุนามชุดหนึ่งนะอาจจะเป็นพหุนามตัวตั้ง พหุนามตัวตั้ง หารด้วยอะไรครับหารด้วยพหุนามตัวเนี้ย x กำลังสองบวก 3x ตัวเนี้ย ผลที่ได้ก็คือว่ามันได้ผลลัพธ์เป็น เดี๋ยวเขียนแผ่นผังให้ก่อนนะ ผล หารคือ x กำลังสองลบ1แล้วก็เหลือเศษเป็นอะไรครับเหลือเศษคือ x ลบ1อย่างนี้ ทีนี้หลักการหารพหุนามก็คล้ายๆหลักการหารทั่วไปก็คืออย่างนี้ครับ การหารทั่วๆไปนะเราพบว่า นะครับ ตัวตั้งเนี่ยนะครับ ตัวตั้งของ การหารนะมันจะเท่ากับการเอาตัวหาร ไปคูณกับผลหาร แล้วก็บวกเศษเสมอ นี่ย้อนไปพวกตัวเลขทั่วๆไปนะตัวเลขทุกๆครั้งนะครับตัวตั้ง นะมันจะเท่ากับตัวหาร ตัวหารหารคูณด้วยผลหารแล้วก็บวกด้วยเศษเสมอ นะครับโอ้อันนี้ต้อง <laughs> ย้อนไปโน่นแหละนะตอนประถมมัธยมต้นอะไรเงี้ยนะ นะครับใช้หลักตัวนี้จริงในหนังสือเรียนก็มีหลักตัวนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นะเขาให้หาตัวตั้งของพหุนามเราก็หาไงครับเลียนแบบเลยครับ ตัวตั้งของพหุนามตัวนี้ นะครับก็เท่ากับ เอาตัวหารตัวหารคืออะไรครับตัวหารคือ x กำลังสองบวก 3x นะครับ x กำลังสองบวก 3x คูณกับผลหารผลหารคืออะไรครับผลหารคือ x กำลังสองลบ1แล้วก็ไปบวกกับเศษเศษคืออะไรครับเศษคือ x ลบ1แค่นี้แหละครับที่เหลือก็จัดรูปนะกระจายออกมานะเอา x กำลังสองกระจายไปคูณกับ x กำลังสอง นะครับโอเคนะก็ step การกระจายอ่ะ x กำลังสองคูณ x กำลังสองก็ได้ x กำลังสี่ นะครับ x กำลังสองไปคูณลบ1ก็ได้เป็นลบ x กำลังสองถูกไหม จากนั้นเอา 3x ไปคูณ x กำลัง2ก็ได้เป็นบวก 3x กำลัง3 3x ไปคูณลบ1เป็นลบ 3x 3x ไปคูณ x กำลัง2แล้ว 3x ไปคูณลบ1อย่างนี้ครับ จากนั้นก็บวกกับพหุนามอีกตัวหนึ่งก็คือ x ลบ1อ่ะโอเคทีนี้จัดการเรียงดีกรีก่อนครับ นะเอาเรียงดีกรีก่อนนะ อันนี้เป็น x กำลัง4นะครับ อันนี้บวก 3x กำลัง3เรียงดีกรีจาก มากไปน้อย นะครับเอามาตั้งตรงนี้ 3x กำลัง3แล้วจากนั้นก็ถัดไปก็อันนี้บวก 3x กำลัง3ตั้งนี้นะแล้วก็ลบ x กำลัง2ถัดไปก็ลบ 3x แล้วก็บวก x ลบ1อย่างนี้ครับ อ่ะทีนี้เราก็จัดการจัดรูป นะครับก็จะได้เป็น x กำลัง4บวก 3x กำลัง3ลบ x กำลัง2ทีนี้ลบ 3x บวก x เป็นพจน์ที่ตัวแปรเหมือนกันทำไงครับเราก็เอาสัมประสิทธิ์ด้านหน้ามาบวกกันลบ3อันนี้ไม่มีสัมประสิทธิ์ด้านหน้าก็คือเลข1ถูกไหมลบ3บวก1ก็ได้เป็นลบ2นั่นเองลบ 2x นั่นเองครับแล้วก็ลบ1อย่างนี้ นะครับสุดท้ายเราก็จะได้คำตอบเป็นอย่างนี้ครับ x กำลัง4บวก 3x กำลัง3นะลบ x กำลัง2ลบ 2x ลบ1เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ตอบว่าพหุนามตัวนี้ก็คือ x กำลัง4บวก 3x กำลัง3ลบ x กำลัง2ลบ 2x ลบ1นั่นเอง ตอบอย่างนี้ครับ